ดูดวงคนเกิดราศีมิถุนนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเค เริ่มที่เรื่องของการงานก่อนนะครับ การงานของคนเกิด ราศีมิถุนเดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ งานหนักภาระเยอะ มีเรื่องต้องสู้ มีเรื่องต้องฝ่าฟัน มีเรื่องต้องแข่งขันนะครับ แนะนำว่าคนเกิดราศีมิถุนเดือนนี้ควรดูแลเรื่องสุขภาพบ้างนะครับ ทำงานหนักได้ ทำงานเยอะได้นะครับ แต่ระมัดระวังเรื่องความเครียด ระมัดระวังเรื่องความคิด และก็การพักผ่อนน้อยให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาได้ในภายหลังนะครับ คือเราต้องค่อยๆฝึกนะครับ การจัดการความเครียดเนี่ยทำวันเดียวไม่ได้นะครับ ผมเข้าใจนะครับ เคยเป็นคนที่มีภาวะความเครียดนะครับ ก็ต้องค่อยๆลด ค่อยๆไปนะครับ พยายามคิดเสมอว่า เราเครียดไปเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ ค่อยๆฝึกนะ ค่อยๆลดนะครับ แล้วตรงจุดนี้คนเกิดราศีมิถุนจะผ่านไปได้นะครับ เรื่องของการเงินนะครับ เรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่มากๆนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะครับ มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามา ใครที่ทำมากกว่า1อาชีพเนี่ย อาชีพเสริมของคุณเนี่ยเริ่มทำเงินให้คุณได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะทำออนไลน์หรือศึกษาเรียนรู้เนี่ย แนะนำให้ลองเข้ามาเป็นนายหน้าออนไลน์ก่อน จะแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มมีเงินก้อนเล็กๆเข้ามาแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่เยอะมากนะ ก็ตั้งใจทำตั้งใจศึกษากันต่อไป เรื่องของความรักนะครับ คนโสดนะครับ จะคุยกับใครจะ รักกับใครเนี่ย แนะนำว่าให้ดูดีๆก่อนนะครับ บางทีเนี่ย ต้องเช็คประวัติดูให้ดีว่าเขามีเจ้าของหรือยัง คนคนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า มีแฟนมาแล้วหรือเปล่านะครับ เช็คให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่ มีเจ้าของแล้วเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาคุยเนี่ยไม่จริงใจเท่าที่ควรนะครับ เวลาจะคุยเนี่ยลองคุยให้ยาวๆดูก่อน ถ้าคุยยาวๆเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้คบกันนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับ คนที่มีแฟนแล้วระมัดระวังมีปากเสียงกันในบ้านนะครับ ระมัดระวังให้ดีเลยนะครับ มีอะไรเนี่ยก็ถนอมน้ำใจกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเสริมดวงชะตานะครับ แนะนำให้บูชาเหรียญพระราหูนะครับ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆได้นะครับ ก็ขอให้คนเกิดราศีมิถุนเฮงๆรวยๆกันนะครับ